ครับนี่บริเวณท่าน้ำนนท์นะครับ ตอนนี้ระดับน้ำเจ้าพระยา จะอยู่ที่ขอบเลยนะครับ ถ้าไม่ติดกระสอบทรายกั้นเอาไว้เนี่ยก็ น่าจะทะลักเข้าไปที่หอนาฬิกา อีกด้านหนึ่งนะครับเป็นด้านทาง ลานที่ใช้ทำกิจกรรมของ ท่าน้ำนนท์นะครับ ก็เต็มไปด้วยน้ำซึ่งทะลักเข้ามา ตอนนี้ระดับน้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะเสมอกับขอบ ริมตลิ่งนะครับ ที่ได้ทำเอาไว้นะครับ ยังมีน้ำท่วมอยู่นะครับ ทางด้านนี้ครับ ส่วนด้านทิศเหนือของ ท่าน้ำนนทบุรีนะครับ ก็ ปริมาณน้ำก็ท่วมล้นเข้ามานะครับ เพราะว่าระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยสูงกว่า ลานริมตลิ่งตรงนี้นะครับ ประมาณสัก 1-2 เซนติเมตรนะครับ อย่างที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ อย่างเรือนเจ้าพระยาตรงนู้นนะน้ำเต็มหมดเลยนะครับ แต่ว่ายังมีกระสอบทรายกั้นอยู่ ถ้าหากว่าดูตาม กระสอบทรายเนี่ยนะครับ เราจะเห็นคราบน้ำอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะลดไปอยู่ประมาณสัก10 เซนได้แล้วนะครับ ส่วนนี้ต้องเป็นท่าเรือข้ามฟากนะครับโป๊ะเรือนี่ก็เรียกว่าสูง นะฮะระดับ เดียวกับศาลา ท่าน้ำท่าเรือเนี่ยนะครับ เห็น นะในบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาครับ